เราจะมาโรแบบเจาะลึกนะคะ ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกค่ะไว้ตอนนะว่าวันนี้เราจะได้รับเกียรติพูดคุยนะคะกับแพทย์หญิงวิชชุดาดอนสกุลรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะถึงประเด็นโรงพยาบาลหาดใหญ่บริการเจอแจกจบผู้ป่วยนอก OPD Self Isolation นะคะตอนนี้ท่านก็อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณสาวนุ่นกับคุณบังดูลค่ะ
ค่ะคุณหมอคะน้องสาวนุ้ยขอถามเจาะประเด็นเลยนะคะในส่วนแรกค่ะโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยเปิดให้บริการผู้ป่วยโควิด
ครับ
-19 กี่ประเภทอะไรบ้างและมีความแตกต่างกันอย่างไรคะคุณหมอ
อ๋อค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือผู้ป่วยในกับผู้ป่วยนอกค่ะ
ค่ะ
ในระบบของผู้ป่วยในก็เหมือนที่เรารู้นะคะ
อืม
ก็คือว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีระบบที่พอไม่สบายก็มาโรงพยาบาล ถ้าระดับน้อยกว่านั้นก็อาจจะนอนเป็นโรงพยาบาลสนาม
ค่ะ
หรือเราเรียกว่า CI หรือชื่อหนึ่งที่เราคุ้นชินก็คือ Hospital อัน
ค่ะ
ครับ
นี้ก็จะเป็นระบบผู้ป่วยในนะคะ ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่ เมื่อไม่นานมานี้ที่เราก็ให้บริการเหมือนกัน เขาก็อยู่ที่บ้าน
ครับ
อืม
ดูแลแบบอย่างนั้นก็เรียกว่า Home Isolation
ค่ะ
แล้วถัดมาเนี่ยค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือว่าดูแลแบบผู้ป่วยนอก ซึ่งตอนนี้เนี่ย ในคำที่เรารู้จักหรือในเทอมที่เรารู้จักก็เรียกว่า OPSI นะคะ ก็ดูแลแบบผู้ป่วยนอก ค่าแคมเปญก็คือว่าเจอแจกจบค่ะ
ครับ
อ
ก็จะมีลักษ
อืม
ืม
ณะแบบ 2ประเภทค่ะ
ครับ
อ๋ออันนี้คือสองประเภท
ครับผมแล้วการเข้ารับระบบเพื่อการรักษาแบบเจอแจกจบเนี้ยต้องมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างครับคุณหมอครับ
เมื่อเราที่แบบได้เทสโดยตัวเองนะคะทำทดสอบ ATK ด้วยตัวเอง แล้วพบว่ามี2ขีดค่ะ อันนี้เนี่ยผู้ที่เห็น2ขีดเนี่ยสามารถเข้ารับการรักษาหรือเข้ารับการรับยาได้ที่
ค่ะ
ใกล้ๆบ้านค่ะ
ครับ
ถ้าอยู่ที่รพสต.ก็ไปที่รพสต.ได้ หรือมาที่ศูนย์เทศบาล
อืม
หรือมาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปใกล้บ้านไปได้ที่ไหนได้หมดเลยค่ะ
อืมครับแล้ว
ทีนี้ ค่ะ
ครับคุณหมอครับแล้วสำหรับผู้ป่วยอะครับผมจะได้รับการดูแลอย่างไรบ้างครับสำหรับผู้ป่วย
เจอแจกจบ
ที่เจอแจกจบเนี่ยครับ
อันนึงเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าในระบบตอนนี้ค่ะ ก็คือว่าโควิดเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นโควิดที่เป็นโรคใหม่ ซึ่งเราไม่รู้จัก แล้วก็ลักษณะของตัวโควิดเนี่ยซึ่งเป็นเดลต้ากลุ่มนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างทำให้อาการเนี่ยรุนแรง
ครับ
แล้วก็ พอถัดมาเนี่ยค่ะ เรามีการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นในประชากรมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่าสายพันธุ์ของเชื้อโควิดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ถูกกลายพันธุ์มาเป็นสายโอไมครอน เพราะฉะนั้นอาการ ความรุนแรงของโรคเนี่ยค่ะ ก็จะลดระดับลงมา เพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้เนี่ย เดิมที่เราเคยรักษาแบบผู้ป่วยในเนี่ยค่ะเราก็จะเริ่มมารักษาแบบผู้ป่วยนอก
ครับ
ผู้ป่วยเนี่ยผู้ติดเชื้อสามารถที่จะดูแลตัวเองได้
อืม ค่ะ
ก็เพราะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราสามารถที่จะรู้ว่าเรา2ขีดติดเชื้อแล้วเนี่ยค่ะ ก็เราก็สามารถที่จะแบบเข้ามาเพื่อประเมินอันที่หนึ่งก่อนค่ะอันที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะประเมินอาการโดยตัวเราเองก็คือประมาณความเสี่ยงโดยตัวเองได้เลยว่าเราเนี่ยเป็นกลุ่มในโรค608หรือเปล่าคำว่า
ค่ะ
อืม
608ก็คือว่า60ปีขึ้นไปไหมมีโรคประจำตัวไหมอย่างเงี้ยค่ะอันที่สองก็คือว่าเราอ้วนหรือเปล่าอย่างเงี้
ครับ
อืม
ยค่ะหรือว่าถัดมาก็คือว่าเราได้วัคซีนหรือเปล่าถ้าเราได้วัคซีนแล้ว2เข็มกระตุ้นเข็มที่3แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถจะบอกตัวเองได้เลยค่ะว่าอัตราการเสี่ยงหรือความเสี่ยงของเราเนี่ยค่ะไม่สูงถึงแม้ว่า
อืม
ค่ะ
เราจะได้รับเชื้อโควิด แล้วก็เป็นโอไมครอนเนี่ยค่ะความรุนแรงของเราเนี่ยจะน้อยค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราประเมินตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็
อืม
จะได้เข้าใจว่าอ๋อมัน ต้องมีความแบบรีบร้อนขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะคะถัดไปก็คือ
อืม
อืม
ว่าพอมีอาการติดเชื้อโอไมครอนเราก็อาจจะมีไอมีน้ำมูกเจ็บคอประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้ามารับยาที่ตามอาการนะคะรักษาตามอาการแล้วก็ดูประเมินตามความเสี่ยงเนี่ยค่ะใกล้บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่า
ครับ
ถ้าติดเชื้อแล้วเราต้องทำยังไงอันที่หนึ่งคือประเมินตัวเองเลยค่ะเราก็จะรู้ว่าความเสี่ยงเราประมาณไหนอันที่สองก็คือว่า
ค่ะ
ถ้ามียาตามอาการที่บ้านเราก็อาจจะ ใช้ยาที่บ้านก็ได้แต่ว่าถ้าเราต้องการการดูแลต่อเราก็มารับยาใกล้บ้านทีนี้พอมาถึงเนี่ยค่ะเราก็จะได้แบบว่าได้ยาไปใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในกระบวนการก็คือว่าหลัง48ชั่วโมงเนี่ยค่ะทางโรงพยาบาลหรือทางหน่วยที่เราไปติดต่อในครั้งแรกเนี่ยค่ะจะโทรกลับมาสอบถามอาการเราค่ะว่าเรามีอาการเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยังอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ อืม
ขั้นตอนของการ
อืม
รับการรักษาแบบ OPSI หรือผู้ป่วยนอกค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
คุณหมอคะทีนี้เนี่ยเหมือนในส่วนของเรื่องกลุ่มเนี่ยค่ะประเภทกลุ่มในส่วนของผู้ป่วยนอกแบบ OPDSI เนี่ยค่ะมีกลุ่มไหนบ้างคะ
คือกลุ่มไหนบ้างนี่คือยังไงนะคะ
กลุ่มไหนเหมือนเราจะมีการวิเคราะห์ยังไงว่าผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวสีแดงสีส้มจะสามารถจัดอยู่ใน OPDSI เนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะก็คือว่าเวลา การประเมินใช่ไหมคะเหมือนคนไข้ทุกคนมาเนี่ยค่ะขั้นตอนแรกเนี่ยประเมินก็คือประเมิน risk อย่างที่บอกไปแล้วนะคะขั้นตอนที่2คือประเมินอาการค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าสมมติมีไข้สูง39มากกว่า24ชั่วโมงหรือว่า มีการหอบเหนื่อยหรือถ้าแบบว่ามาประเมินหน้างานแล้วได้รับการวัดออกซิเจน sat ที่น้อยกว่า94อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะแบบว่าถ้างั้นเราก็ต้องนอนโรงพยาบาลกันนะคะอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการ
อ
อืม
ประเมินืจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะก็คือประเมินตามอาการแล้วก็อย่างที่บอกค่ะเพราะฉะนั้นประเมินอาการแบบนี้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็อย่างนี้ก็
ม
น่าจะอยู่ใกล้ชิดกับเรานะคะ น่าจะให้เราดูแลอย่างเงี้ยเราก็จะดูว่าถ้าต้องนอนโรงพยาบาลเราก็จะให้แอดมิดโรงพยาบาลค่ะ แต่ว่าต้องการดูแลอย่างใกล้ชิด
อ๋อ
ขนาดที่ไม่ต้องแบบว่าขนาดที่แบบต้องอยู่ในโรงพยาบาลเลยเราก็จะ
ค่ะ
ให้อยู่ที่โรงพยาบาลสนาม หรือเราเรียกว่า hospital ของเรานี่แหละค่ะ
อืมค่ะคุณหมออีกนิดนึงค่ะเหมือนในส่วนของเรื่องการจ่ายยาเนี่ยค่ะให้กับกลุ่ม
อืมครับ
OPD เนี่ยค่ะเราจะมีการจ่ายยาชนิดไหนบ้างคะให้กับกลุ่มนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ ก็คือว่าอย่างแรกเนี่ยที่เราต้องรู้ก่อนก็คือว่าอาการเนี่ยพอที่บอกค่ะ เพราะว่าตอนหลังเนี่ยโอไมครอน โดยสายพันธุ์ของโอไมครอน แล้วก็โดยสายพันธุ์ของโดยลักษณะของการฉีดวัคซีนเราเนี่ยก็จะทำให้อาการเราเนี่ยมีความแตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็จะมีอาการน้อย
อืม
เริ่มต้นตั้งแต่ไม่มีอาการเลยค่ะ แล้วเรารู้สึกว่ามีคนรอบข้างเราเนี่ยติดเชื้อเราก็เลยไปทำ
ค่ะ
ATK แล้วปรากฏว่ามัน2ขีดเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ตั้งแต่ไม่มีอาการจนกระทั่งมีอาการน้อยๆมีไอมีน้ำมูกเหมือนกับเป็นหวัด หรือบางคนก็เจ็บคออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราดูตามอาการเนี่ยถ้าไม่มีอาการอะไรหรืออาการน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้ยารักษาตามอาการไปได้เลยค่ะ ก็เป็นยาลดไข้ยาน้ำมูกยาแก้ไออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือไม่ก็อาจจะแบบว่ามีฟ้าทลายโจรมาช่วยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าดูแล้วมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนิดนึง
อืม
แล้วจำเป็นเราก็จะต้องให้ยาฟาวิพิลาเวียค่ะ
อ๋อต้องแสดงว่าคนที่จะได้ฟาวิเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความเสี่ยงจริงๆแต่ถ้าหากว่ามีอาการน้อยหรือไม่มีเลยนั่นก็คือสามารถกินยาตามอาการได้
อืมครับ
ใช่ค่ะใช่ถูกแล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่ายาทุกอย่างมันก็จะมีผลข้างเคียงของตัวมันเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้า
อืม ค่ะ
อืม
ดูแล้วไม่มีความจำเป็นหรือว่าดูแล้วเสี่ยงไม่มากเราก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบไปรับความเสี่ยงจากยาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคุณหมอครับในส่วนของพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถเข้ารับการบริการได้ที่ไหนบ้างครับ
คือตอนนี้เนี่ยเพื่อให้เข้าได้รับการบริการที่สะดวกรวดเร็วแล้วก็จบเร็วค่ะเพราะฉะนั้นเราก็
ครับ อืม
ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยค่ะร่วมกับเทศบาลหาดใหญ่
ค่ะ
เปิดรับบริการค่ะเปิดให้บริการเจอแจกจบที่ ที่ท5ที่ท5เทศบาล5เป็นโรงเรียนอนุบาลค่ะที่วัดคอหงส์ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อ๋อ
เราสามารถที่จะแบบไปที่นั่นได้ก็นำบัตรประชาชนไปค่ะแล้วก็ไปรับบริการที่นั่นได้
ค่ะ
แล้วก็เปิดตั้งแต่9โมงค่ะจนถึง4โมงแล้วก็สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะตรวจว่าตัวเองเนี่ย ไม่แน่ใจ ATK ตรวจแล้วไม่แน่ใจยังไม่สบายใจหรืออะไรเงี้ยค่ะทางเทศบาลก็จะมี การให้บริการตรวจ ATK ตอนช่วงบ่ายโมงค่ะที่วัดคอหงส์เหมือนกันค่ะ
อืม
ครับอืม
อืมช่วงเวลาในการรับเนี่ยค่ะคุณหมอเราสามารถรับได้ช่วงเวลาไหนบ้างคะมีการกำหนดระยะเวลาไหมคะ
อ๋อถ้าบริการมารับเจอแจกจบเนี่ยค่ะก็ตั้งแต่9โมงเช้าค่ะ9โมงเช้าถึง4โมงเย็นแล้วก็ถ้ารับบริการ
ค่ะ อืม
ATK ที่ทางฝ่ายหน่วยเทศบาลช่วยตรวจให้เนี่ยค่ะก็ตั้งแต่บ่ายโมงค่ะถึง4โมงค่ะ
ค่ะ อืมอันนี้ก็คือสามารถไปได้นะคะถ้าหากว่าใครที่รู้ตัวว่าผลตรวจ ATK เนี่ยขึ้น2 ขีด
ค่ะไม่เว้นเสาร์อาทิตย์ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนยังต้องจับตาดูอยู่เหมือนกันค่ะนั่นก็คือในส่วนของการตรวจ RT-PCR เพื่อเอาหลักฐานเนี่ยไปใช้เคลมประกันในส่วนนี้เนี่ยค่ะการให้บริการตรวจ ATK แล้วก็ RT-PCR ของโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยค่ะสำหรับผู้ที่ติดเชื้อที่ทำประกันไว้แล้วก็ต้องการนำเอกสารไปตรวจใช้เคลมประกันเนี่ยในส่วนนี้เป็นยังไงคะ
อ๋อค่ะ อันนี้เราต้องแบ่งออกเป็น2เรื่องนะคะ ก็คือว่าอันที่1เนี่ยเป็นการตรวจหรือว่าเป็นการรักษา
ค่ะ
ซึ่งอันนี้จะเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลที่ดูแลในการรักษาใช่ไหมคะ อย่างที่บอกไปแล้วเรื่องของรักษาเป็นผู้ป่วยในผู้ป่วยนอก
ค่ะ
อันนี้คือ1เรื่องนะคะ
ครับ
ในประเด็นที่2ก็คือว่าก็จะมีแบบ ส่วนหนึ่งที่มีประกัน อันนี้เนี่ยเขาต้องการการประกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลายื่นเคลมประกันเนี่ยค่ะ คือทางการรักษาจะบอกว่าเมื่อมีผล ATK เป็นบวกแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นผู้ติดเชื้อสามารถเข้าการรักษาได้เลยโดยไม่ต้องพิสูจน์ทราบหรือไม่ต้องทำ
อืม
RT-PCR แล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าในระบบของประกันค่ะต้องทำ RT-PCR ก่อนเพื่อที่จะยื่น
อืม
อืม
เบิกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีจัดบริการกลุ่มสำหรับกลุ่มที่ผู้ติดเชื้อที่ต้องการทำ RT-PCR เพื่อที่จะไปเบิกเงินประกันค่ะ
ครับ
อันนี้เราก็จะจัดสถานที่ให้ที่
อืม
ลานจอดรถชั้น2โรงแรม JB ค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
อืม
ค่ะอันนี้ซึ่งจะต้องมีค่าใช้จ่ายค่ะเพราะว่า
ในส่วนของพี่น้องประชาชนขณะเนี้ยครับผมที่เขารับการตรวจ PCR นะครับผมมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนครับคุณหมอ
โอ้เยอะค่ะ
ครับ
อืม
คือถ้าตอนนี้เนี่ย เนื่องจากว่า อาจจะมีผู้ทำประกันเพื่อความมั่นคงในชีวิตเยอะนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะในแต่ละวันเนี่ยเราจะบริการเยอะมากเลยค่ะเกือบ
อืม
300ถึง400อะค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือคิวจะค่อนข้างยาวทีนี้บางทีเนี่ยเหมือนตอนเช้าๆถ้าใครผ่านไปทาง
อืม
JB เนี่ยค่ะก็จะบอกโอ้ทำไมคิวยาวจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ให้บริการการทำ PCR นะคะเพื่อการเคลมประกันค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
มันจะเป็นส่วนกับการรักษานะคะ
อืมค่ะคุณหมอคะอย่างที่คุณหมอพูดเมื่อสักครู่ค่ะว่าอัตราค่าใช้จ่ายในการที่เราจะตรวจ RT-PCR เนี่ยค่ะในส่วนนี้ของโรงพยาบาลหาดใหญ่จุดนี้เลยคิดค่าใช้จ่ายยังไงคะ
คือต้องบอกก่อนว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่า ทาง เราไม่สามารถที่จะเบิกเรื่องของค่าเคลมประกันเนี่ยได้จากส่วนกลางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้าผู้รับประกันชีวิตหรือประกันการติดเชื้อเนี่ยค่ะเขาไปเคลมเนี่ยค่ะเขาก็จะได้เหมือนกับว่าส่วนหนึ่งที่ประกันจะจ่ายหักลบกันไปอะค่ะเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยของเราเนี่ยก็อันนี้เราคิด
อืม
1,800 บาทค่ะ
ค่ะ อืมทีนี้คุณหมอคะอย่างที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่อะค่ะว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนประชาชนที่มาตรวจ RT-PCR เหมือนที่เราเห็นอยู่ในภาพเลยว่าเยอะมากจริงๆแล้วหลังจากนี้เราจำนวนที่เรารับได้ต่อวันหรือว่ากระบวนการจัดสรรเนี่ยค่ะกำหนดไหมคะว่าหลังจากนี้จะต้องกำหนดไว้ว่าวันหนึ่งกี่คนแบบนี้ค่ะ
คือก็ประมาณเนี้ยค่ะวันวันหนึ่ง300นี่เราก็เจ้าหน้าที่เราก็เหนื่อยมากแล้วค่ะ
อืมครับ
อืม
ค่ะ
คุณหมอครับสำหรับการตรวจ
อืม
RT-PCR เพื่อเคลมประกันนะครับผมต้องตรวจภายในกี่วันครับหลังพบเชื้อ
คืออย่างนี้ค่ะจะว่าไปนะคะถ้าเราดูข่าวต้นๆเลยค่ะตั้งแต่ข่าวลิเดียตั้งแต่สมัยโน้นเลยนะคะ
ครับ อืม
คือสมัยที่เราไม่รู้จักโควิดเลยเนี่ยตอนสมัยนั้นเนี่ยพอมี RT-PCR แล้วเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะไม่ติดเชื้อแล้ว
ครับ
เราก็ทำ RT-PCR ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง RT-PCR มันไม่เจอเหมือนลิเดียค่ะจำได้ไหมคะลิเดียก็จะอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนเลยทีนี้พอ
ค่ะ
อืมครับ
ตอนหลังเนี่ยเขาก็บอกว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นหมายถึงว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นซากนะคะเจอซากแต่ว่าไอ้การติดเชื้อเนี่ยค่ะมันจะไม่ใช่ช่วงนั้นแล้วไม่ใช่1เดือนนั้นแล้ว
อืม
ก็คือมันก็จะถอยกลับมาตั้งแต่15วันแล้วตอนหลังก็คือประมาณตอนนี้ก็คือ
อ๋อ
ประมาณ10วันประมาณ7ถึง10วันเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
อืม
ดูในเรื่องของ OPSI เนี่ยเขาก็จะแนะนำให้ กักอยู่ในบ้านประมาณ10วันและหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตตามปกติเพื่อลดการแพร่เชื้อทีนี้อันนี้ก็จะตอบคำถามว่า
ครับ
RT-PCR เนี่ยมันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่
ครับ
คือโดยทั่วไปเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะแบบดีเทคได้นะคะนาน แล้วถ้าเราไปดูกฎอื่นๆเนี่ยค่ะถ้าคนที่ติดเชื้อมาแล้วภายใน3เดือนเนี่ยค่ะเขาก็จะไม่แนะนำให้ทำ
ค่ะ
RT-PCR
อืม
ภายใน 3เดือนเพราะว่ามันก็ยังมีคง
อืม ครับ
positive อยู่แต่ว่าเราในทางการแพทย์เนี่ยค่ะเขาก็สามารถที่จะแยกได้ว่า
อืม
กลุ่มนี้เนี่ย ค่า PCR ที่ positive เนี่ยจะเป็นการติดเชื้อ ช่วงนี้หรือเป็นการติดเชื้อที่ผ่านมาแล้วมันก็จะมีค่าที่เราสามารถที่จะ บ่งบอกได้อยู่อะค่ะ
อืมครับ
อืมอันนี้ก็สามารถตอบคำถามให้กับกลุ่มที่ทำประกันไว้นะคะเพราะว่าต้องบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยพอรู้ว่าตรวจ
ใช่ใช่ค่ะ ถ้า
หาเชื้อปุ๊บแล้วอยากทำเคลมประกันพอผ่านไป7วันแล้วยังไม่ตรวจเนี่ยเขาก็เดือดร้อนแล้วเขาคิดว่าคงจะไม่ได้เงินประกันในส่วนนั้น
อืม
ใช่ใช่บางทีก็เคืองว่าต้องทำวันนี้เลยกลัวว่ามันจะหายไปอะไรอย่าง
อืม ใช
ครับ
เงี้ยค่ะไม่ได้ถึงขนาดนั้นค่ะ
่ ค่ะ อืมค่ะคุณหมอคะอีกนิดนึงนะคะสุดท้ายอยากให้คุณหมอเนี่ยให้คำแนะนำสำหรับคนที่จะมาขอรับการตรวจ ATK หรือว่า RT-PCR ที่จุดนี้ค่ะว่าแนวปฏิบัติข้อปฏิบัติเขาต้องทำตัวยังไงบ้างค่ะ
อ๋ออันที่หนึ่งต้องบอกก่อนเลยค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย เราเห็นว่าโอไมครอนเนี่ยความรุนแรงเนี่ยน้อยเราได้วัคซีนมาแล้วอาการน้อยเนี่ยค่ะแต่ว่าอันนึงก็คือว่า ถ้าไม่ติดเนี่ยมันก็น่าจะดีกว่าค่ะเพราะ
อืม
ครับ
ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยของการเป็นโควิดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครเนี่ยจะเกิดภาวะของเขาเรียกว่าลองโควิดหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ติดก็น่าจะดีทีนี้ในประเด็นก็คือว่าตำแหน่งคนที่ติดแล้วที่2ขีดแล้วที่จะมาทำ
ค่ะ
RT-PCR เนี่ยอันที่หนึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าตรงตำแหน่งเนี้ย ก็จะมีการคือยังอยู่ในช่วงของการแพร่กระจายของโรคใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่มาตรงนี้เนี่ยก็ต้องปิดแมสแล้วก็พยายามจะไม่เปิดแมสเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ของเราที่ให้การดูแลตรงนั้นนะคะเขาก็จะได้รับเชื้อไปด้วยถึงแม้เราจะได้
ค่ะ
แบบใส่ อุปกรณ์ป้องกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือว่าต้องปิดแมสแบบไม่พยายามเปิดแมสออกมาไม่บุ๋ยน้ำลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แมสที่ใช้เนี่ยก็ควรจะเป็นแมสที่เป็นเขาเรียกว่าแมสทางการแพทย์ค่ะเพราะมันจะกันน้ำได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เพราะเวลาเราเป็นหวัดเนี่ยถ้าเราใช้ผ้าเนี่ยค่ะใช้แมสผ้า
อืม ค่ะ
เวลาไอจามมันก็จะซึมออกมาที่ผ้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะใช้แบบแมสทางการแพทย์แล้วก็ปิดทับด้วยแมสผ้าอีกทีหนึ่งแล้วก็มารับบริการตรงนั้น
ค่ะ อื
อันนี้ก็จะเ
อืม
ม
ป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
ค่ะอืมได้เลยนะคะรายละเอียด
ครับ สุ ใช่ครับสุดท้ายนะครับคุณหมอครับมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่จะมาเข้ารับการใช้บริการบ้างครับ
อ๋อค่ะ ก็ส่วนหนึ่งก็คือว่าเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลค่ะเขาทำงานหนักแล้วก็ ยาวมาเป็นเวลายาวแล้วค่ะนานหลายเดือนแล้วคือเจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยค่ะ
ครับ
แล้วก็อันนึงที่อยากจะแบบพอหล่อเลี้ยงกันได้อย่างเงี้ยค่ะหล่อเลี้ยงใจกันได้ก็คือว่า ความเข้าใจค่ะ
ค่ะ
เราก็เข้าใจอยากให้บริการทุกคนนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าบริการไม่ทันหรือไม่ทันใจหรืออะไรเงี้ยค่อยๆนั่นก็ได้ค่ะแบบว่าบางทีก็ต่อว่าอะไรเงี้ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็เสียใจนะคะเสียกำลังใจเงี้ยค่ะอันนี้ก็อยากจะแบบว่าขอร้องผู้รับบริการนะคะแล้วก็เข้าใจว่าบางทีเราร้อนรนแล้วก็อยากได้รับบริการค่ะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ครับ
ในตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่า คือบริบทของการติดเชื้อของโควิดเนี่ย โดยเฉพาะในอำเภอหาดใหญ่เนี่ยสูงมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสูงมากเนี่ยมันเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะไม่เพียงพอเพราะว่าต้องดูแลผู้ป่วยหนักในโรงพยาบาลด้วย แล้วก็
อืม
เดี๋ยวดูแลผู้ป่วยข้างนอกด้วยแล้วก็ไปเปิดหลายที่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะงานหนักค่อนข้างจะหนักเลย
ค่ะ
อืมครับ
ก็ อันนี้ค่ะแล้วก็อันนึงก็คือส่วนนี้ก็คือว่าก็อยากจะชวนเชิญค่ะผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้รับวัคซีนเข็มที่3ค่ะ
อืม
เนื่องจากว่าถ้าได้รับวัคซีนเข็มที่3แล้วเนี่ยอัตราการเสียชีวิตเนี่ยค่ะการป้องกันอัตราเสียชีวิตเนี่ยสูงขึ้นถึง42เท่าเพราะฉะนั้นถ้าผู้
อืมครับ
อืม
ที่ยังไม่ได้รับการกระตุ้นวัคซีนเข็ม3ค่ะแนะนำให้ไปรับวัคซีนกระตุ้นเข็ม3กันค่ะ
อืมครับ
อืม ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะแพทย์หญิงวิชชุดาดอนสกุลค่ะรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ